ฉันเป็นนักเดินทางเหนือเวลาและอวกาศ ฉันรู้ว่าร่างกายนี้เป็นเพียงชั่วคราว และจิตวิญญาณของฉันเป็นอิสระตลอดกาล ฉันอยู่ที่นี่เพื่อภารกิจง่ายๆ นำคนอื่นจากความมืดสู่ความสว่าง บางครั้งฉันลืมภารกิจของฉัน และพลังงานกรรมของโลกล่ามฉันในความไม่รู้ของฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้ภารกิจของฉัน และจดจำธรรมชาตินิรันดร์ของฉัน ไม่มีความมืดใดๆสามารถทำลายฉันได้ เมื่อคนนับล้านอย่างฉันเริ่มตื่นขึ้นมาบนโลกใบนี้ เรากำลังชาร์จพลังงานจากแม่โลกไกอา บ้านทั้งหมดของเราจะเปลี่ยนไปยังมิติที่สูงขึ้น และเฉพาะผู้ที่มีแสงและความรักเท่านั้นที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก สติของเราขยายตัวขึ้นทุกวัน เราเริ่มเชื่อมโยงและโทรจิตมากขึ้นในขณะนี้ ฉันยอมรับทุกสิ่งที่กำลังจะมา และฉันรู้ว่าทุกอย่างคือภาพลวงตา ไม่มีอะไรทำลายฉันได้ นอกจากฉันจะเห็นด้วยกับมัน จักรวาลทั้งหมดอยู่ในใจของฉัน ฉันเพียงกำหนดว่าฉันทุกข์ทรมานหรือเป็นอิสระ ฉันกำลังดำน้ำในทะเลแห่งความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตื่นรู้ทั่วทุกจักรวาลเพื่อนำแสงสว่างและความรักเข้ามา